สวัสดีครับพบกับช่องเล็กๆกันอีกแล้วนะครับ มีหลายคนถามกันเข้ามาว่าผมมีจักรยานไฟฟ้าทั้งหมดกี่คัน ซื้อมาทำอะไร ซื้อมาขายหรือเปล่า หรือว่าซื้อมาเก็บสะสม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูครับ ดูจักรยานไฟฟ้าที่ผมมีอยู่ทั้งหมดตอนนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 8 คันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อจาก Lazada และ Shopee ในช่วงลดราคานะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่คันแรกเลยนะครับ ซ้ายมือสุดคือคันสีขาวนะครับ คันนี้เป็นรุ่น V1 ครับ ซื้อมาประมาณ 7,000 บาทนะครับ แต่ว่าได้ดัดแปลงไปเยอะพอสมควรนะครับ เปลี่ยนทั้งล้อทั้งกล่องเพิ่มแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนขนาดหน้ายางนะครับ แต่ว่ายังเป็นโช้คเดิม แล้วก็มีเพิ่มไฟสปอตไลท์เข้าไปด้วยนะครับ ส่วนคันที่2นะครับ คันสีส้มคันนี้ที่ผมเรียกว่าไอจิ๋วนะครับ เป็นคันเล็กๆนะครับ คันนี้ซื้อมาประมาณ 4,000 บาทนะครับ ได้แบตมา 2 ก้อน แต่ว่าผมก็แปลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนทั้งล้อและกล่อง แล้วก็ล้อหน้าโช้คหน้าด้วยนะครับ ส่วนคันที่ 3 นะครับ V3 ครับ สีเหลืองนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ ราคาอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ คันที่ 4 ก็จะเป็น V18 ครับ คันสีเขียวคันนี้นะครับ รูปทรงทันสมัยดีนะครับ ราคาประมาณ 8,000 กว่าครับ บางคนก็ได้ 7,000 กว่า 6,000 กว่านะครับ ก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับ ส่วนคันที่ 5 ครับ คันสีเทาคันนี้ ผมได้มาในราคาประมาณ 6,000 กว่าครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ เพราะว่าถามคนขายเขาบอกว่าไม่มียี่ห้อครับ ตอนที่เขาส่งมานะครับ ตีเป็นลังไม้มานะครับ ค่อนข้างจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ ส่วนคันสีน้ำเงินคันนี้นะครับ เป็นรุ่น V8 นะครับ ได้มาในราคา 6,000 กว่าบาทครับ รุ่นนี้ให้มาครบเลยนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นจักรยานพับได้นะครับ ผมซื้อมาเป็นคันที่ 7 นะครับ คันนี้ก็ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ราคา 6,000 กว่าครับ ส่วนคันที่ 8 นะครับ คันสุดท้ายเป็นรุ่น V19 นะครับ ผมซื้อมาในราคาประมาณ 9,000 บาทนะครับ คันนี้ก็ค่อนข้างจะหนักและก็ใหญ่กว่าคันอื่นเล็กน้อยนะครับ ใช้งานได้ดีครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับ
มาที่คันแรกนะครับ คันสีขาวยี่ห้อ LULAE รุ่น V1 นะครับ คันนี้ถือว่าเป็นรุ่นล่างสุดเลยนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 7,000 กว่า แต่ว่าไม่มีกระจกข้างมาให้ ไม่มีไฟเลี้ยวมาให้ ไม่มีหน้าจอดิจิตอลมาให้นะครับ ไมล์บอกวัดความเร็วไม่มีนะครับ มีแค่ขีดบอกระดับแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ ไม่แนะนำนะครับ อยากให้เพิ่มเงินอีกสักนิดนะครับ ไปซื้อรุ่นที่มีกระจกข้าง มีไฟเลี้ยว มีไมล์วัดความเร็วเป็นตัวเลขจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมที่หลังนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ขับขี่คิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้ไฟเลี้ยวต่างๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูไมล์วัดความเร็วนะครับ ถ้าได้มาในราคาถูกๆก็ถือว่าน่าซื้ออยู่ครับ แต่ถ้าเกิน 6,500 ขึ้นไป ผมว่าไปมองรุ่นอื่นดีกว่านะครับ คันที่2นะครับ ไอจิ๋วคันเล็กสีส้มนะครับ คันนี้อาจจะเหมือนจักรยานไฟฟ้าของเด็กนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าได้ลองขี่นะครับ อาจจะรู้สึกชอบเลยนะครับ เพราะว่ามันทรงตัวได้ดีนะครับ แล้วก็โครงสร้างแข็งแรงด้วยนะครับ ราคาก็อยู่ราวๆประมาณ 4,000 กว่านะครับ ได้แบตประมาณ 2 ก้อนหรือ 3 ก้อนแล้วแต่ร้านนะครับ ตัวนี้ก็ทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับที่ผมซื้อมามีแบตแค่ 2 ก้อนนะครับก็ถือว่าขี่สนุกนะครับเพราะว่ามันใช้งานได้จริงๆขับขี่ระยะใกล้ๆอีกทั้งโครงสร้างแข็งแรงเรายังสามารถนำไปโมได้อีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนกล่องเพิ่มแบตนะครับและจุดเด่นของเขาก็คือด้วยขนาดที่เล็กนะครับทำให้พกพาสะดวกนะครับเวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆนะครับตามตอกซอกซอยแคบๆไปได้หมดครับจะยกขึ้นรถก็ง่ายนะครับน้ำหนักไม่มากด้วยครับถ้าดูดีๆนะครับจะเหมือนรถซิ่งคันหนึ่งเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์นะครับก็อาจจะเหมือนมอเตอร์ไซค์รุ่น MSX นะครับที่เล็กๆแต่ดูซิ่งๆนะครับไม่แน่นะครับถ้าได้ลองใช้อาจจะลืมคันใหญ่ไปได้เลยนะครับ คันต่อมานะครับ V3 ยี่ห้อยังคงเป็นของ LULAE อยู่นะครับรุ่นนี้ยกแบตออกมาได้นะครับถือว่าสะดวกสำหรับคนที่อยู่คอนโดนะครับหรืออยากจะถอดแบตไปชาร์จที่ห้องนะครับก็รูปร่างโอเคครับสวยงามเลยให้หน้าจอดิจิตอลมาด้วยนะครับตัวถังมีความกว้างพอสมควรนะครับคนตัวใหญ่ๆก็ขับได้ครับโครงสร้างแข็งแรงดีครับตัวนี้ขี่ได้นิ่งดีนะครับเท่าที่ทดลองมาแล้วก็ขี่ขึ้นทางชันได้ดีครับมอเตอร์แรงบิดดีครับทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักผู้ขี่ด้วยนะครับจุดเด่นของคันนี้ก็จะเป็นช่องแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่นะครับสามารถโมเพิ่มได้นะครับเพิ่มแบตเตอรี่ถือว่าเป็นคันที่น่าใช้มากๆคันหนึ่งเลยครับคันต่อมานะครับคันที่ 4 ยังคงเป็นยี่ห้อ LULAE อยู่นะครับคันนี้เป็นรุ่น V18 นะครับคันนี้เราก็แค่ประกอบคอเท่านั้นนะครับแล้วก็ใส่กระจกข้างใส่ที่ปั่นหน้าจอก็เป็นดิจิตอลไฟ LED นะครับล้อหลังตัวนี้จะเหมือน V3 เลยนะครับให้แรงบิดที่ดีครับมีไฟเลี้ยวไฟท้ายมาให้ครบเลยนะครับถ้าเทียบกับ V3 ก็ดูจะเล็กกว่านิดนึงนะครับทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใกล้เคียงกับ V3 นะครับก็ถือว่าเป็นคันเล็กที่ขี่สนุกนะครับแล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่มากนะครับเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากที่ผมขี่ได้ถึง40 กว่ากิโลเมตรเลยนะครับต่อการชาร์จแบต1ครั้งนะครับคันนี้ก็เลยเป็นคันที่ผมจะต้องเก็บเอาไว้ใช้ส่วนตัวนะครับคงไม่ขายนะครับคันต่อมานะครับคันนี้เขาจะตีเป็นลังไม้มาให้นะครับเราแค่ประกอบคอเท่านั้นนะครับนอกนั้นเขาประกอบมาให้เสร็จเลยนะครับก็ถือว่าไม่มีตำหนิใดๆมาเลยนะครับหุ้มลังไม้มาอย่างดีเลยครับซึ่งเท่าที่ดูจากหลายๆรีวิวนะครับก็จะได้รับคำชมตรงนี้ครับไม่มีการเสียหายจากขนส่งใดๆด้วยนะครับแบตเตอรี่ก็เป็นแบตตะกั่ว 48 โวลต์เหมือนกันครับล้อ 48 โวลต์ 350 วัตต์หน้าจอก็มีบอกแค่ขีดระดับแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่มีไมล์วัดความเร็วมาให้นะครับทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 33 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าก็จะคล้ายๆกับ V1 นะครับก็คือไม่มีกระจกข้างมาให้ไม่มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับจะดีกว่า V1 ตรงที่มีที่ปั่นมาให้นะครับรุ่นนี้สำหรับคนที่ไม่ต้องการไฟเลี้ยวนะครับถ้าราคาอยู่ราวๆ 6,000 กว่าก็ถือว่าน่าใช้อยู่นะครับคันต่อมานะครับ V8 นะครับคันนี้ยอดขายดีมากๆเลยนะครับผมก็เลยซื้อมาทดลองดูครับว่ามันจะดีจริงอย่างที่เขารีวิวกันหรือเปล่าคันนี้ก็ให้มาครบเลยนะครับครบจริงๆไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลัง แทบจะเป็นคันแรกเลยนะครับที่มีไฟเลี้ยวหลังมาให้ทุกคันมีแต่ไฟเลี้ยวหน้าเท่านั้นนะครับหน้าจอก็เป็นดิจิตอลนะครับมีบอกระดับโวลต์ด้วยนะครับ 52.5 โวลต์นะครับและบอกว่าเราวิ่งไปกี่กิโลนะครับเป็นระยะทางรวมนะครับมอเตอร์ 350 วัตต์เหมือนกันนะครับแต่ว่าให้แรงบิดที่ดีความเร็วปลายทำได้สูงสุดอย่างเหลือเชื่อเลยนะครับได้ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดีกว่ารถแม่บ้านเดิมๆในระดับนี้นะครับเท่าที่ทดลองมาหลายคันนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 30 ต้นๆนะครับคันนี้ได้ถึง 30 กลางๆเลยนะครับเรียกว่าให้มาครบแล้วครับดีทุกอย่างเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับลุ้นแค่ว่าจะได้คันที่มีปัญหามาหรือเปล่าหรือว่ามีตำหนิจากการขนส่งมาหรือเปล่าเท่านั้นครับเป็นคันที่น่าซื้อนะครับในระดับราคาประมาณ 7,000 กว่าแต่ถ้าราคาโดดไป 9,000 กว่า 10,000 กว่าก็ถือว่าแพงเกินไปนะครับสรุปง่ายๆครับคันนี้ถ้าอยู่ราวๆ 7,000 กว่าน่าซื้อมากๆเลยครับเพราะถือว่าให้มาครบแทบจะทุกอย่างเลยนะครับคันที่ 7 นะครับจักรยานไฟฟ้าพับได้นะครับ คันนี้จุดเด่นเลยอยู่ที่พับได้ทำให้สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายนะครับพกไปตามสถานที่ต่างๆครับแล้วก็ยังได้แบตเตอรี่ลิเธียมมาด้วยนะครับได้ดิสเบรกหน้าหลังด้วยครับลักษณะเหมือนจักรยานเลยนะครับปั่นได้สบายครับทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใกล้เคียงกับจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านทั่วไปเลยนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นคันที่ครบเครื่องเลยครับและด้วยน้ำหนักที่เบาทำให้เรายกขึ้นบ้านยกไปไหนมาไหนยกขึ้นสะพานลอยได้สบายเลยนะครับแรงบิดดีมากนะครับคันนี้ดีกว่าจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านด้วยนะครับ เพราะว่าได้แบตเตอรี่ลิเธียมที่จ่ายกระแสได้สูงด้วยนะครับและอายุการใช้งานยาวนานครับคันที่ 8 คันสุดท้ายนะครับเป็นรุ่น V19 นะครับ สีดำคันนี้นะครับเราจะต้องมาประกอบล้อเองครับ แบตเตอรี่ก็ให้มาอย่างจุใจนะครับถึง 20 แอมป์เลยนะครับเป็นคันที่ใหญ่กว่าจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านทั่วไปอยู่พอสมควรนะครับโครงสร้างแข็งแรงดีครับรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลเลยนะครับมีตะแกรงหลังมาให้ด้วยนะครับถอดเบาะหลังออกได้ครับทำความเร็วได้สูงสุดถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับกับมอเตอร์ 500 วัตต์นะครับได้โช้คหน้าน้ำมันแล้วก็ได้สปริงหลังที่ค่อนข้างจะแข็งแรงดีนะครับและยังพอลุยฝนได้นะครับคันนี้ผมลุยฝนยาวๆเลยแต่สุดท้ายลุยฝนก็ไม่ดีนะครับความชื้นเข้ากล่องก็เลยทำให้วิ่งต่อไปไม่ได้นะครับยังไงจักรยานไฟฟ้าก็ไม่แนะนำให้ลุยฝนนะครับส่วนราคาของคันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับประมาณ 12,000 บ้าง 13,000 บ้างครับก็ได้โครงสร้างที่ใหญ่เบาะที่ใหญ่นะครับแล้วก็ได้มอเตอร์ 500 วัตต์นะครับได้แรงบิดที่ดีแบตเตอรี่ที่ใหญ่วิ่งได้ถึง 50 กิโลเมตรนะครับถ้าชอบโครงสร้างที่แข็งแรงวิ่งได้ระยะไกลตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับใครที่อยากดูรายละเอียดแต่ละรุ่นนะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ให้ดูที่ด้านล่างนะครับทุกรุ่นเลยที่ผมว่ามานะครับส่วนคำถามที่ว่าซื้อมาเยอะแยะซื้อมาทำอะไรแล้วก็มีหลายคอมเมนต์ถามมาด้วยครับว่ารุ่นนั้นเป็นยังไงรุ่นนี้เป็นยังไงนะครับและผมเป็นคนอยากรู้อยากทดลองนะครับก็เลยลองสั่งมาดูครับลองมาแกะทดสอบดูนะครับว่ามันใช้งานได้ดีจริงหรือเปล่านะครับมันมีจุดไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับและส่วนใหญ่ผมก็จะซื้อในช่วงที่เขาลดราคานะครับซึ่งราคาจริงก็อาจจะแพงกว่าที่ผมได้แปะลิงก์เอาไว้นะครับส่วนเรื่องขายเอามาขายหรือเปล่าก็ต้องบอกว่า ไม่ได้เอามาขายนะครับ ผมซื้อมาทดสอบจริงๆครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เก็บทั้งหมดนะครับ สุดท้ายผมก็ต้องเหลือไว้เฉพาะคันที่เราจะต้องใช้งานจริงๆ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ผมซื้อมาทำไมเยอะแยะ ซื้อมาทำอะไรนะครับ ก็ซื้อมาทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เท่าที่กำลังทรัพย์เราไหวนะครับ ถ้าช่วงไหนเราไม่ไหว ผมก็จะหยุดซื้อนะครับ ผมคงไม่สามารถซื้อไปได้ตลอดนะครับ เพราะว่าเป็นเงินที่เราซื้อขึ้นมาเองครับ ยังไม่มีสปอนเซอร์ ก็ทดลองกันไปครับ เอาไว้มีอะไรจะมาฝากเพื่อนๆกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ